สวัสดีค่ะ วันนี้มุ้ยมีเมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ประยุกต์ให้หอมอร่อยมากขึ้นด้วยซอสผัดไทย พร้อมเทคนิคการทำให้อร่อยแบบภัตตาคารค่ะ มาเตรียมเครื่องสำหรับผัดตามนี้ได้เลยค่ะ พริกแห้งตัดเป็นท่อนและเคาะเม็ดออกให้หมดค่ะ นำเนื้อไก่มาชุบแป้งทอดกรอบบางๆลงทอดเลยนะคะ ทอดไก่จนกรอบแล้วนำเครื่องที่เราหั่นไว้ลงไปทอดพอสุกนะคะ การทอดผักทำให้ผักมีสีสวยแล้วก็ไม่เป็นน้ำแฉะๆเวลานำไปผัดไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยนะคะ ใส่ซอสผัดไทย 50 ซีซี สูตรซอสดูด้านใต้คลิปนะคะ ใส่ซอสผัดครึ่งช้อนโต๊ะ สูตรซอสผัดดูจากใต้คลิปได้เหมือนกันนะคะ เคี่ยวซอสสักครู่นะคะ เพื่อให้ซอสเข้มข้นขึ้นแล้วก็หอมอร่อยมากขึ้นค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เราทอดเอาไว้คลุกเคล้าพอเข้ากันนะคะ ใส่เม็ดมะม่วงทอดแล้วก็ส่วนผสมที่เหลือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหอมๆอร่อยๆนะคะ สำหรับท่านที่อยากให้การปรุงอาหารเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆแบบนี้ แต่อร่อยได้อย่างมืออาชีพทำ สามารถ inbox เข้ามารับโปรโมชั่นพิเศษ คอร์สอบรมการทำซอสต่างๆเหล่านี้ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ